สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันเสาร์ที่ 24 แล้วนะครับ พฤษภาคมนะ มันก็ขึ้นวันเสาร์ 24 แล้วนะครับ วันนี้นะ ก็ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ เข้าวันเสาร์พอดี ปิดงานได้พอดีนะครับ ก็อันนี้ก็ลองแผ่นเกม PS2 ของลูกค้า คลิปที่ 3 ละสุดท้ายแล้วนะครับ ปิดงานนะ ก็มีเหลืออยู่ 5 เกมนะครับ ตามนี้นะ ก็ คลิปก่อนหน้านี้ก็ คือลูกค้าสั่งมาทั้งหมด 16 แผ่น 16 เกมนะครับ ก็ผมแบ่งเป็น 3 คลิปนะ 6 คลิปแรก 6 คลิปที่ 2 5 แล้วก็คลิปที่ 3 อันนี้ 5 นะครับ มันก็จะเป็น 16 แผ่น นะ อันนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็น่าจะไปส่งวันนี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมติดมือไปช่วงเช้าที่จะไปทำธุระไปทำอะไรก็จะติดมือไปส่งให้นะครับเนาะก็ไอ อันเนี้ยมันจะมีอยู่ 2 อันนะครับ มันจะชื่อเกมมันจะชื่อ Warrior of มันจะตัวเล็กๆนี่เห็นไหม เนี่ยเห็นอยู่ถ้ากล้องมันซูมมันจะเห็นอยู่ Warrior of Might and Magic ตัวนี้คือตัวภาคแรกของมันนะครับ ควรเล่นตัวนี้ก่อนนะครับ จบแล้วค่อยไปเล่นตัวนี้ Hero of Might and Magic นะครับไอตัวนี้คือตัวภาคเสริมของมันนะ นะครับเล่นตัวนี้ก่อนเนาะ
3DO.
โอ้ย ตัวนี้มันออกก่อนเนี่ย ตะกี้ถ้าเห็นปีตรงเนี้ยมันจะ2001นะ มีเปิดระบบสั่นนะเปิดด้วย
It is in the darkest times that the brightest lights shine.
เกมมันจะเป็นเกม แนวไดโบ อ่ะถ้าใครเคยเล่นเกมคอมมาก่อนอ่ะมันจะเป็นเกมแนวไดโบนะครับ ก็คือเดินเดินแบบ2มิติมุมมอง2มิติมองบนหัวลงไป นะแล้วก็มีอาชีพทำไมไม่มองเอาหัว นะ Pick up the bone โดยกด R1 เฮ้ยผมเคยเล่นแล้วนี่หว่านี้ ไหนวะโบน มันอยู่ไหนวะ เนี่ยเหรอ ไม่เห็นมีเลยโบน เนี่ยเหรอ
That could be useful.
อ๋อได้ละ ไอ้นี่โยนอะไรมาให้ มี monster ออกมา แต่มีของ ตี ไอ้ตัวนี้ มันอยู่ข้างในนี่หว่า มันติดอยู่นะ ไหนวะศัตรู อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้ตีทีเดียวพังตายเลย ไอ้นี่มันเป็นอ๋อคนกระดูก อยู่ไหนตัวหนึ่ง อืม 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 ไอ้นั่นมันโยนของมาให้นี่หว่าอยู่ไหนวะ อ๋อนี่สับสวิตช์ เฮ้ย ไหนวะไอ้นั่นมันโยนของมาให้อ่ะยังไม่ได้เก็บนะ อ๋อนี่ไงปิ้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 งเนี่ย หมดยัง หมดแล้วมั้ง ไม่มีของอ่ะ หมดแล้วมั้งไป
The stench in there is unbearable.
นะ อ๋อภาคนี้มันเป็นแนวลุยด่านนี่หว่าคนละแบบนะ เสร็จแล้วก็มาเล่นอันนี้ เนี่ยมันเป็น Quest for the Dragon Bone Staff นะมันเป็น quest เสริมของอนนท์เหรอ ลองเสร็จก็ นอนพอดี ต้องเก็บของอีก เนี่ย Quest for the Bone มันก็2001นี่หว่าปีเดียวกัน นะแต่รหัสแผ่นน่ะไอ้นี่ออกทีหลัง นะไอ้ตัวนี้ออกก่อน ไอ้ตัวนี้เรียกว่าออกเป็นแรกแรกแรกของเพย์หนึ่งเลยอะ ทำไมไม่ยอมซูมไม่ก็ กล้องไม่ยอมซูมให้เลย เนี่ยมัน2006เห็นไหม26,000 26,000 2006 แต่เมื่อกี้กล้องซูมแล้วมี เนี่ย211ส่วนอันนี้มัน เนี่ย20158เห็นไหม อันนั้นออกเกมที่แรกๆของ PS2 เลย ไม่ต้องเอามาเล่น มันคนละแบบกันเลยนี่หว่านะ อันนี้จะคล้ายๆไดโบเนี่ยมีอาชีพ Knight มี Paladin มี Sorcerer มี Barbarian คล้ายๆไดโบเลยเหมือนเลย มี Sorcerer มี Knight เหมือนกันเลยอ่ะ ตั้งชื่อ แล้วก็ความยาก title นะ ตัดนะ ตัด title มา โอ้กล้องไม่ซูม กล้องโอเค มาละเนี่ยมันจะเป็นแนวไดโบเลยอันนี้ ขี่ม้าเป็นลุยเก็บของอะไร นะเนี่ย <laughs> มันก็คนละแบบกับไอ้ตัวแรกนี่หว่า อ๋อ ไปไหนแล้ววะหรือผมไปกดเปิดเมนูอะไรขึ้นมา อ๋อหยุดเหรอหรืออะไรวะ หรือเปิดเมนูไอ้ฉากมันเป็น เข้าด่านอีกฉากหนึ่งอะที่มันต้องโหลดอะ น่าจะใช่มั้ยลองย้อนกลับดูดิ ใช่ป่ะ ก็ไม่ใช่นี่หว่ามันโหลดทำอะไรวะ งงหรือว่าผมไปกดอะไรโดน นะ ส่วนอันนี้ เกมอันนี้มันเกิดจาก2เกมมารวมกันนะครับ เนี่ยอันนี้ที่เห็นชื่อเกมมันจะชื่อ Spectral Gene นะครับมันมาจาก Spectral Force เกมมันจะมีเกม Spectral Force แล้วมันมา combo กับเกมGeneration of Chaos Generation of Chaos อะนะถ้าเกิดจะอ่านให้ถูกนะ Generation of Chaos Spectral Force มันจะออกตั้งแต่เครื่องเพลงหนึ่งนะครับมันเป็นของค่ายเดียวกันนะ คือมันพัฒนาอยู่สองซีรีส์2เกมอะนะครับแล้วมันก็จับมารวมนะ Spectral Force มันออกเครื่องเพลงหนึ่งนะแล้วมันก็มีซีรีส์ของมันมันจะมี3อันเลยมั้งมันจะมี Spectral Force Spectral Blade แล้วก็ Spectral Tower
ゲームをするときは部屋を明るくし て離れて 見てくれ。
นะ Spectral Force Spectral Blade Spectral Tower 3อันออกอยู่ในเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็พอเพย์2มันก็ออกอยู่นะ Spectral Force เนี่ยออกอยู่สองภาคมั้ง ร้านผมมีอยู่2ภาคนะที่มันออกใน PS2 ลาดีเอคอลอะไรอ่ะนะกับไอ อะไรอะ Chronicle Spectral Force Chronicle เนี่ยมันของค่าย Idea Factory IF นะใช่มันจะเป็น Spectral Force Chronicle กับ Spectral Force RDA RDA แหละเนี่ยมันจะมีร้านทั้งสอง Spectral Force สอง แล้วก็ มา Generation of Chaos Chaos น่ะนะครับของใน Play 2เนี่ยแหละใน Play 1จะยังไม่มีนะ Generation of Chaos เนี่ย นะครับมันจะออกอยู่1 2 3 4 5มั้งประมาณเนี้ยนะ5ภาคแล้วทีมงานมันเป็นของ ค่ายเดียวกันนะครับแต่เหมือนกับทีมพัฒนาก็น่าจะเดียวกันนะฮะแต่มันออกเป็นแบบ2เกมอ่ะนะฮะมันมีอันนึงอันนี้ มันก็เลย จับตัวละคร ของสองซีรีส์เนี้ย มารวมกัน นะเนี่ยสองซีรีส์นี้จับมารวมกัน นะครับแล้วอันเนี้ยตัวเนี้ยเป็นภาคเป็นภาค2ของ Spectral Force กับไอ Generation of Chaos นะอันนี้เป็นภาค2แล้วนะครับภาคแรกมันจะใช้ชื่อว่า Spectral Force vs มันเขียนเต็มๆเลยมันจะเขียนว่า Spectral Force vs Generation of Chaos นะมันเขียนอย่างนี้เลยนะครับร้านผมมีนะลองหาดูนะครับภาคแรกมันจะเป็น Spectral Force vs Generation of Chaos ก็คือเขียน2ชื่อเกมอ่ะเต็มๆเลยนะครับแล้วอันเนี้ยมันก็คือออกภาคที่2ของมันมันก็เลยใช้ชื่อเป็น Spectral Gene นะครับ นะ มันกดเร่งได้ไหมเร่งความเร็ว มันก็จะเป็นเกม
ここはどこ？
RPG ไหม RPG เนาะ มีตอบคำถามเลือก ทางนะ ผมไปตอบอันแรกไปแล้ว กดรัวๆไปตอบอันแรกไปแล้ว อ่ะนะครับไม่มีเร่งมั้งผมกดดูมันไม่เห็นมี
このまま平和が続けば、僕の知識も意味はないけ
อ๋อนี่ไงมันมี auto อยู่
ど。でも、このままがいいや。
กดสี่เหลี่ยมเปิดให้มัน auto อ่ะ
ME と
อ่ะนะอันเพิ่งขึ้นแต่
それは封印されし
โปรล็อกมั้ง
2000年もの。
อ๋อผมนอนเนี่ย ยังได้นอนตี 1มั้ง ผมว่าผมกะไว้แล้วว่าต้องเสร็จเที่ยงคืนแล้วมันก็เสร็จเที่ยงคืนพอดีด้วยนะ งานเนี่ย แล้วมาอัดอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย <laughs> แล้วเก็บงานกว่าจะเก็บงานกว่าจะอัปโหลดอะไรเสร็จ ตี 1 <laughs> อันนี้ Warrior Orochi 2 นะ Warrior Orochi มันก็คือ Dynasty Warrior นั่นแหละนะแต่ Dynasty Warrior เขาจะเอาประวัติศาสตร์จีนมาก็คือสามก๊กนะครับแต่ตัวเนี้ย Warrior Orochi เนี่ยมันเอาประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมานะครับสงครามโนบุนางะนะอะไรเงี้ย นะครับมาเป็น ไอ้นี่นะครับเป็นตัว คือ character ตัวเขาจะเป็น ของทางญี่ปุ่นนะส่วนไอ้ Dynasty Warrior จะเป็นของจีนนะ ครับตัวละครที่เราที่รู้จักในสามก๊กนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่รู้จัก ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น นะครับ ก็เดี๋ยวดูเนี่ย ก็อันนี้มันทำมาเป็นภาคที่2แล้ว เนาะ ดีโหมดเป็นไงวะ ลองดูไม่เคยลอง อะไรที่ไม่เคยลองโอ้ เปิดอยู่ไม่กี่อันเอง เปิดอยู่3อัน เฮ้ยมันก็ มีเตียวหุยนี่หว่า มุซาชิมิยาโมโตะทาดาคัตสึฮอนดะ โยชิโมโตะอิมางาวะ เอ้ยมันก็รวมๆนี่หว่าเดี๋ยวแต่เดี๋ยวหาที่มันเป็นไอ้เนี่ย แล้วมันมีสามก๊กเข้ามาแล้วนี่หว่ามันมีภาค2มันมีสามก๊กเข้ามาด้วยแต่ภาคแรกรู้สึกจะที่บอกมันจะมีแต่มันมีสามทับสามก๊กด้วย เฮ้ยสามก๊กหมดเลยว่ะอันนี้ อ๋อ มันทับสามก๊กทับสามทับเนี่ยชูเว่ยวูเนี่ยสามก๊ก นะ มีต่างโต๊ะด้วย แล้วก็อะไรโอโรจิกับดาจิ แล้วก็ใครวะหนูว่า โอคุนิคุโนอิจิ มีอยู่2ตัว ฮันโซฮัตโตริ นะ อีเอยาสึนะโทคุกาวะ นะ ฮันโซฮัตโตริ โยชิฮิโร่ชิมัสึ ใครเอ่ยมุซาชินะ หมดแล้วเหรอทำไมมันน้อยอย่างตัวละคร3ตัว
Only one can be the greatest.
เลือกได้ 3ตัว เลย
No one will forget my name.
อันนี้ ไอโหมด free mode เล่นได้สามไม่นี่นะ ไปลุยกับไอ้นี่อ่ะ โอโรจิอ่ะ ลุยกับ ทัพโอโรจิ อ้าวแล้วถ้าเรารอตัวละครกับ จากทัพโอโรจิมาแล้วเราไปลุยด่านโอโรจิ มันไม่ฆ่ากันเองเหรอ
My orders are simple. Crush all before you. Only those who can withstand the might of my army
ดาบแหมยาว
fit to face me.
ยาวมีปลายหยักด้วยนะ สายฟ้าหยักด้วยนะ
First the land is ripped off by its roots, and now these monsters are attacking us. But come what may,
หนีแล้ว
Odawara Castle must be protected.
What happened to the Hojo? What's going on?
อ่ะ นะครับ พอประมาณเดี๋ยวจะเล่นเพลินอีกแล้ว อ่ะ แล้วก็สุดท้าย เนกิมะภาคอะไร วอลเลย์บอลภาคชายหาดอะไรเนี่ยแหละ นะตอนนั้นมีลูกค้าเคยสั่งไปอยู่
さあ、行きましょう。
อ่ะต้องเช็คใหม่ก็ เข้ามายังต้องเช็คอีก ตะกี้ข้างนอกก็เช็คเข้ามาก็เช็ค อ่ะนะ กดอะไรเร่งความเร็วอะ L1 L1
おっと、兄貴。
L1 เร็วเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวลองไปสักจน20 นาทีอะนะครับนะ อันนี้เร่ง speed คุยเลย นะ หัวเราะ นักเรียนมันก็เยอะนะ <laughs> พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก มันไม่เยอะแล้วมันจะเป็นห้องเรียนได้ไง ห้องเรียนมันอย่างน้อยมันก็ต้องมีนะ นักเรียน เอาจริงๆมันก็ต้องมีประมาณ30คนนะ เพียบแบบนี้ มันมีหูเอวด้วย เอ๊ะภาคนี้มัน Text Adventure อีกแล้วเหรอ มันมีแต่คุย อะไรของมันเนี่ย 20แล้วก่อนนาทีละ เดี๋ยวให้มันโหลดฉากตรงนี้แล้วกันนะ เทสตรง เนี่ยโหลดผ่านนะครับนะไม่มีปัญหาแล้วนะ มาชายหาดแล้วเว้ย เจอ นะแต่มันไม่มีปัญหาเนี่ยแปด สองคน ผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะการ์ตูนอนิเมะไอเนกิมะเนี่ยคุณครูจอมเวทอะไรเนี่ย เนกิมะ Master เนกิมากิ เนกิมากิเนกิมะ อ่ะไหนไหน ตัดอ่ะเข้าเรื่องให้ มันมีให้เลือกอะไรกรุ๊ป A กรุ๊ป B 5 คนนี่หว่า กรุ๊ป A กรุ๊ป B แค่เนี้ย เอากรุ๊ปนี้มันมีแฝดเนี่ย <laughs> กรุ๊ป A อ่ะ อ๋อก็ถ้ากับมันเล่นได้สองกลุ่ม แล้วมันให้ control อะไรวะผมอยากรู้นะเกมมัน ไม่เคยเล่นเกมนี้ด้วย <laughs> มัน control อะไรของมันผมก็ไม่รู้ เกมมัน control อะไรวะ
え、商品？商品ってここのフリーパスやん。
มันบอกอะไรเป็น action อะไรอ่ะ บาลาเอดี้เกม ยังไงวะมันเป็นมินิเกมเหรอ กึ่งกึ่งมินิเกมเล่นชายหาดอะ เหรอ ไอ้นี้ผมอ่านไม่ถูกมันทับศัพท์ว่าอะไรวะ บาลาเอดี้อะ <laughs> บาลาเอดี้คืออะไรวะ วาไรตี้เหรอ น่าจะใช่วาไรตี้นะ action variety game นะ เอาไอ้นี่อ่านวาไอ้นี่อ่านไลมันไม่อ่านไลโดยตรงมันอ่านไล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 ตี้วาไรตี้เออใช่ใช่ใช่ถูกแล้วแหละ action variety game นะครับเป็น เกม action ที่แบบ เล่นได้หลากหลายอ่ะมันก็คืออย่างที่บอกมันมีมินิเกมให้เล่นหลายอย่าง นะ แล้วมันเลยให้เลือกกรุ๊ป A กับ B เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เก็บคะแนนเหรอ จักสนใจเลยยาวเลย นะ มาละมาละเนี่ย มีให้ซื้อชุดว่ายน้ำ แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้อะไรวะ3 ครั้งแล้วก็อะไรดู status เหรอไปซื้อชุดว่ายน้ำไปเลย
いらっしゃいませ。
นี่ ไม่มีเงินด้วยเงินศูนย์แล้วซื้อชุดหนึ่ง 7,000 ชุดหนึ่ง 4,000 จะแบบเงินที่ไหนแล้วเงินไม่มีเงินศูนย์
またのご来店をお待ち。
しています。
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเงินยังไม่มี status ดูอะไรเอ่ยอ๋อ status ของทีมโอ้มีต้องกี่ทีมเนี่ยมีต้อง5ทีม หรือว่า5คนวะ5คนนี่หว่าอ๋อ5คนของเรา มันมีค่าพลัง อุ้ยแฝดพลังอะไรตรงนี้300กว่าไอ้นั่น600ไอ้อะไรนี่ไอ้คนนี้อะไรเนี่ย60เราจะไปเน้นค่าอย่างอื่นค่าอย่างอื่นอันนั้นเยอะเนี่ย600กว่า ดู status แล้วก็อะไรเหลืออีก3ครั้งคืออะไรวะ มันทำอะไรวะเนี่ยเค้ก อะไร Limbo Dance อ๋อเลือกเล่นเกมนี่ว่า มี5เกม Limbo Dance Limbo Dance เป็นยังไงเอ่ยเอาไอ้นี่อ๋อแสดงว่าต้องจัดคนตามเก่งตามค่าพลังแล้วแต่ละเกมอ่ะเราต้องไปจำเอา กินเค้ก <laughs> ไอ้อันสุดท้ายอย่าบอกนะพักผ่อน <laughs> น่าจะใช่อันสุดท้ายไปพักผ่อนคือไม่เอาไปลงแข่งเล่นอะไรเลย อ่ะตามนี้ ไปเลยลุยลุย ใส่ normal <laughs> เครื่องประดับไม่มี อยากจะรู้เลยลองนานหน่อย นะแล้วก็อย่างที่บอกก็ test แผ่นการเป็นการ test แผ่นไปในตัวด้วยว่าแผ่นมันโหลดได้ไหมโหลดผ่านไหมมีตรงไหนติดขัดไหมนะแต่ดูแล้วไม่มีนะครับนะเล่นได้อย่างนี้ก็ น่าจะยาวๆ training ก่อน
さあ、
มาทำไงวะ
頑張っていきましょう。
มันต้องบังคับด้วย
よーし、任せといて。
เนี่ยมันเป็นมินิเกมแหละเล่นวาไรตี้เกมแหละนะ มันมีสอนไหม tutorial เนี่ยมันมีสอนอยู่โอเคประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยมันมีให้โดดให้ย่อตัว นะ
おりゃ
อ๋อย่อตัว เสียพลังเลยย่อไม่ถูกจังหวะ มีซ้ายโยกซ้ายขวาอีก อ้าว เสียการทรงตัวอีกไอ้บ้าเสียพลังอีก โอเคอยู่ ได้ข่าวพลัง แล้วก็เดินเลี้ยงตัว อ้าวยังจะไปหล่นนี่ <laughs> ยากโอเคโอเค เท่านี้แล้วกันนะครับนะประมาณนี้พอดีลองไอ้ Limbo Dance โอเคขอบคุณครับผม